นี่เดี๋ยวจะต้มน้ำก่อนนะคะ หม้อเล็ก สามีบอกว่าเธอควรจะต้มก่อนนะสั้น ต้มก่อนสัก15 นาที มันจะได้นิ่ม ถ้าเอาไปผัดเลยมันอาจจะแข็ง อาจจะต้องผัดนานอะไรอย่างนี้ เราจะต้มก่อน เสร็จแล้วเราก็มา เดี๋ยว เสร็จแล้วเราก็มาตัดอันนี้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นะคะทุกคน ช่วงนี้ก็อังกฤษก็ของแพงขึ้น ก็ของแพงขึ้นนานแล้วแหละเพื่อนๆ เลยเราเปลี่ยนที่ช้อปปิ้งนะ ปกติเราช้อปปิ้งที่ Morrisons นะ แต่เราเปลี่ยนไปช็อปที่ Asda แทนนะคะ เพราะว่าเราสามีได้ทำการ research แล้วเพื่อนว่า Asda ถูกกว่า โอ้ย <laughs> เออ ก็ถูกกว่านิดหน่อยนะ ไม่ได้เยอะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า Morrisons มันมีระบบอะไรอะให้ point ให้อะไรอะเราได้คูปองมาครั้งล่าสุดนะ เราก็ไปพยายามจะใช้คูปองนะ แล้วเขาก็มันมี2คูปองอะมันให้ใช้ได้แค่อันเดียวอะ ก็เลยเปลี่ยนไป Asda แทนนะเพื่อนๆ เออแต่ว่าก็ยังถ้าของบางทีที่ Asda ไม่มีก็ไป Morrisons เพราะว่าอย่าง Morrisons ก็มีอะไรนะ มี ปลานิล ซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตอื่นไม่มีนะคะปลานิลมี Morrisons ที่เดียว แต่ก็ไม่ได้มีตลอดนะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ได้มีตลอดนะคะ จอดับ แต่ก็ไม่ได้มีตลอดนะ กล้องใหม่นะเพื่อนๆนะ อาจจะยังไม่ถูกนะ แต่ว่ามันได้ซื้อมาแล้วอะ แล้วพอไปดูเสร็จ เอากล้องอันนี้มันไม่ค่อยดีสำหรับ low light ว่าสั้นเอา แต่ก็ใช้ไปนะ หน้าอาจจะมืดนิดนึงนะ อาจจะต้องการแสงเยอะ เปิดไฟทุกดวงแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วนะเพื่อนๆ นี่สเปราวได้ละ เดี๋ยวจะเอาไปต้มแล้วค่ะ แล้วก็ 15 นาทีเนาะ โอเค เราจะต้มไว้ 15 นาที 15 นาที ระหว่างนี้เรามาปอกกระเทียมนะคะ <laughs> จะทำตำสามเกลอนะเพื่อนๆ ตำเก็บไว้นะ เพราะว่าไม่ได้มีเวลานะคะ ตำเก็บไว้นะคะ แล้วก็เวลาจะใช้ก็ สะดวกนะเพื่อนๆ พรุ่งนี้ก็กลับไปทำงานแล้วนะคะ พรุ่งนี้วันที่ 2 มกรา ปี 2567 เนาะ 2 มกราปี 2024 นะคะ จะใช้กระเทียมประมาณ 2 หัวนะเพื่อนๆ แล้วก็ พริกไทยดำนะ ไม่มีพริกไทยขาวนะ แล้วก็จะใช้ก้านผักชีนะคะ ก้านผักชีแทนรากผักชีนะ เพราะว่าที่นี่ไม่มี ก็มีนะคะ ตามร้านไทยก็มีนะ ต้องสั่งซื้อนะ แต่ว่า สั่งซื้อ ของร้านไทยก็ต้องมีขั้นต่ำนะเพื่อนๆ แล้วก็มีค่าส่งด้วยนะ ก็เลย มีก้านผักชีก็ใช้ก้านผักชีนะคะ ตำเสร็จแล้วก็ เก็บไว้ใช้นะ บางอย่างเราต้อง ใช้นะ ปรุงน้ำซุปใส่ก๋วยเตี๋ยวทำพะโล้อย่างนี้เราต้องใช้นะคะ เพื่อความนัวนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะผัดหมูใส่ sprouts นะคะ เสร็จแล้วก็เราจะทำ สุกี้อันนี้ โอ๊ย เส้นยังไม่ได้แช่เลยอะ ไม่ได้เอาวุ้นเส้นมาแช่เลยว่าจะทำสุกี้แห้งนะคะ เรามีหมู เราหมักหมูไว้นะคะ แล้วก็มี กุ้งนะเพื่อนๆ โอ๊ย ปอกกระเทียม ใครว่าง่าย <laughs> อยู่เมืองไทยก็ซื้อเอาก็เสร็จเนาะ ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็อยากจะทำกับข้าวเนาะเพื่อนๆ ช่วง ปีที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ไม่สบายนะคะ หนักนะเพื่อนๆนะ โอ้โห ปีเสือดุมาก ปีหน้าปีมังกรก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ ใครวางแผนอะไรไว้ก็รีบๆทำนะ <laughs> บอกตัวเอง นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ปอกกระเทียม เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาหั่น ก้านผักชีนะคะ นี่เดี๋ยวจะหั่นก้านผักชี ก็หน่อย แล้วเดี๋ยวก็จะตำนะ นี่ค่ะพริกไทยเม็ด เห็นปะ <laughs> พริกไทยดำนะ ก็กะเอานะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ก็ประมาณนึงนะคะ ไม่เยอะ แล้วเดี๋ยวตำ เราก็จะตำก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ก้านผักชีของเราลงไปนะคะ แทนรากผักชีนะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่เมืองนอกนะคะ ไม่มีตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะ อย่างที่บอกไปนะคะ ต้องสั่งตามร้านไทย แล้วก็ถ้าซื้อของร้านไทยก็ต้องมีขั้นต่ำใช่ไหมคะ บางร้านก็ 30 ปอนด์ 35 ปอนด์ แล้วก็ต้องมีค่าส่ง ซึ่งค่าส่งเขาจะส่งเป็น next day delivery นะเพื่อนๆ บางร้านก็ 9 ปอนด์บ้าง 7 ปอนด์บ้าง 8 ปอนด์บ้าง หรือบางร้านก็อาจจะมีโปรโมชั่นฟรี แต่ว่าคุณต้องสั่ง 75 ปอนด์ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ออนไลน์นะเพื่อนๆ เราก็หาโปรโมชั่นร้านไหนที่ให้ราคาเราดีนะคะ แต่ว่าสำหรับมีข้อแนะนำนะสำหรับคนที่นะไม่มีเวลานะ อย่าไปหาสั่ง อยากกินนู้นอยากกินนี้ ไปสั่งอันที่เขาทำเสร็จแล้วมาเลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะไม่ได้ทำเลยนะคะ เราผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ สามเกลอเดี๋ยวเอาช้อนมาตักออก ไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะใส่ถุงไว้นะคะ ใส่ถุงไว้แค่แบบว่า เอาแบบว่าพอใช้อะไรอย่างนี้ นี่ สามเกลอก้านผักชีนะคะ แล้วเดี๋ยวจะตำกระเทียมนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะผัดผัก ใส่หมูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะใส่ถุงไว้นะ ปรากฏว่าหาถุงไม่เจอนะเพื่อนๆ เราจะเอาฟิล์มห่อไว้นะ หาถุงเล็กๆไม่เจอนะ จะใช้แล้วหาไม่เจอเป็นอย่างนี้แหละ ทุกทีเลย ก็จะใส่ไปประมาณช้อนหนึ่งอ๋อพระเอาเดี๋ยวใส่ในนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาใส่ไปประมาณ1ช้อนนะคะ แค่พอใช้นะ แค่นี้นะคะ แล้วก็มัด ไม่ได้มัด ม้วนๆไว้นะ นี่ แล้วก็เอาไปเข้าช่องแข็งไว้นะคะ นี่ม้วนๆไว้ จะใช้ก็ม้วนออกนะ ง่ายๆนะเพื่อนๆ นี่เราก็ได้แล้วนะคะ สามเกลอ homemade <laughs> homemade ของเรานะคะ ค่ะ ตั้งกระทะแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำมันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะผัดอันนี้นะ <laughs> ลืมชื่อ อะไรอ่ะ Sprouts อ๋อ เติมน้ำมันนะคะ ใส่แค่น้ำมันหอยนะเพื่อนๆ รอให้มันร้อนก่อนนะคะ นี่ sprout ต้มก่อนนะเพื่อนๆ นี่ กินก่อน เปื่อยแล้วอะนี่มันรอต้ม15 นาทีอะ แล้วแต่คนชอบคนไม่ชอบนะคะ ลูกไม่ชอบ สามีก็ไม่ค่อยกินนะ กินเฉพาะเวลาที่เป็น Sunday roast นะคะ นี่ใส่กระเทียมเข้าไป แล้วก็ผัดกระเทียมให้เขาหอมหอม กระเทียมเริ่มหอมแล้วก็จะใส่หมูลงไปผัด
หมูเราก็เริ่มสุกแล้ว แล้วจะใส่ผัก นี่ไง ผักของเรา โอ้โห น่ากินไหมล่ะ หมูเราก็หมักมาแล้วนะ แต่ว่าเราจะใส่อันนี้ไป ใส่น้ำมันหอยไปนิดนึง เพื่อความนัวสั้น เสร็จแล้วค่ะผัดหมูใส่สปราวที่เหลือจากอะไรนะ เหลือจากคริสต์มาส
นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหม ไฟมองไม่เห็นเท่าไหร่ อร่อยนะ เราก็มาทำซุกี้กันนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเป็นน้ำจิ้มซุกี้ที่กุ้งใช้นะคะ แม่ประนอมนะคะ ชอบยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่เปรี้ยวมากนะคะ ยี่ห้ออื่นเขาจะเปรี้ยวมากก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าชอบยี่ห้ออะไรนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมสับนะคะ ที่เราสับไว้นะคะ แล้วก็เหลืออีกนิดนึงเอาไว้ผัดนะเพื่อนๆ แล้วก็มี พริกสับนะเพื่อนๆ แต่ใครชอบมะนาวก็เติมมะนาวนะ เราไม่กินเปรี้ยวนะคะ เราก็เส้นที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นเส้นมาม่าเกาหลีนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้แช่เส้น วุ้นเส้นนะคะ ก็เลยใช้มาม่าเกาหลีนะคะ แล้วก็ต้มไว้ ประมาณหนึ่งนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันก็เหลืออยู่นิดนึงค่ะเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วก็เอากระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราเหลือไว้นิดนึงลงไปผัดนะคะ มีนิดหน่อยนะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่นะคะ ชอบใครชอบมันนะคะ ชอบกระเทียมเยอะกระเทียมน้อยนะคะ ก็เอาที่ตามชอบเลยนะคะ พอดีเห็นช่องหนึ่งเขาทำไอ สุกี้แห้งนะคะ ของเขาน่ากินมากเลย มีปลาหมึกด้วยแต่เราไม่มีปลาหมึกนะ เราแต่มีหมูกับกุ้งนะคะเพื่อนๆ ก็เอาเท่าที่เรามีนะคะ พอกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่หมูที่เรา หมักไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผัดจนเขาสุกเลยนะคะ ผัดให้เขาสุกเลยนะเพื่อนๆ จะได้กินแล้วค่ะ หิวมากเลยค่ะวันนี้ แล้วช่องที่เขาทำเขากินใส่กันในกระทะด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำตามเขาดูนะ <laughs> เห็นเขากินแล้วโอ้โห น่ากินมากเลย เขาทำน่าอร่อยมากเลย แล้วก็ใส่ผักกาดขาวนะคะ อันนี้มีขายที่ Morrisons นะ ทุกช้อปปิ้งนะคะ ทุก shopping store นะคะ มีขายนะคะผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาสุกนะคะ กุ้งชอบผักเปื่อยๆ นิ่มๆนะเพื่อนๆนะ ฟันไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็มีผงปรุงรสนิดนึงนะเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าหมูเราหมักมาแล้วนะคะ เดี๋ยวกลัวเขาเค็มไปนี่ <laughs> กลัวเขาเค็มไปแล้วก็ผัดจนผักสุกนิ่มเลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะแล้วใครบางคนก็ชอบผักกรอบๆนะ แล้วก็ผัดให้สุกนะคะ โคเล่โคเล่ให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นจังหวะนี้ เส้นเราต้มออกมาใส่กุ้งนะคะ <laughs> กุ้งนะคะ เส้นยังไม่มานะคะ ใส่กุ้งไปก่อนแล้วก็ใส่เส้น กุ้งคิดว่าเส้นเราต้มเปื่อยเป็นนิดนึงนะคะ น่าจะต้มเร็ว เอาขึ้นเร็วกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็รอให้ทุกอย่างสุกแล้วก็จะใส่ไข่นะคะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆ ไข่ของเราจะได้เพิ่มความนัวค่ะ ความเข้มข้นความนัว เห็นในช่องนั้นที่คลิปที่เขาทำนะทำน่ากินมากเลยเพื่อนๆ <laughs> สุกี้แห้งของเขานะ แต่ของเราก็น่ากินเหมือนกันค่ะ <laughs> อร่อยเรานะคะเพื่อนๆ อร่อยใครอร่อยมันนะคะ เดี๋ยวจะกินในกระทะเลยนะคะ กินในกระทะเหมือนของเขาเลยผักชีก็มาค่ะเพื่อนๆ ของเหลือในตู้เย็นนะคะ เขียวบ้างเหลืองบ้างนะคะ กินกินไปนะคะ ของมันแพงนะ <laughs> ใส่ใส่ไปนะคะ อันนี้กินคนเดียวนะเพื่อนๆ หิวมากเลยค่ะ เรารู้สึกว่าเส้นเรานิ่มไปนิดนึงนะคะ น่าจะเอาขึ้นเร็วกว่านี้นิดนึง ต้มนานไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำจิ้มไปนะคะ แล้วก็โคเล่โคเล่ให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มที่เราใส่พริกกับกระเทียมไปอีกนิดนึง เอาไปจิ้มนะคะ ตอนที่เรากินซีรีส์เอาตอนที่เราดูซีรีส์นะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะกินใส่ในกระทะเลยนะ โอ้อย่ามา complain นะโอ้ทำไมไม่ใส่จานอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเห็นเขากินอร่อยนะคะ เราก็จะลองกินใส่กระทะดูนะคะ เดี๋ยวชิมหมูก่อนนะเพื่อนๆ มีน้ำจิ้มก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ ไม่ได้เติมมะนาวหรืออะไรนะเพื่อนๆ กินรสนี้นะคะ หมูเราก็นุ่ม ผักเราก็เปื่อยได้ที่นะคะ เส้นเราก็นิ่มนะคะ ดีแล้วค่ะ <laughs> ฟันไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะ คลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ บางอันก็แสงไม่ค่อยดี เสียงไม่ค่อยได้นะคะ ก็มีกล้องใหม่มานะคะ ก็รู้สึกมัน low light ไม่ค่อยดีอ่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ